บิงไบ YouTube
หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังมีสุข หมดความทุกข์ไปแล้วทุกสิ่ง มัวประวิงอะไรกันเล่าจงตบมือพลัน
สวัสดีน้องไบร์ทสวัสดีน้องบิง สวัสดีแม่กิฟต์ ไฮ วันนี้เราไปไหนกันครับเนี่ย ไปเล่น banana boat ที่นี่มีทะเลเหรอครับ ทะเลอยู่ตรงนู้น เขาไม่ได้เรียกว่า banana boat นะ
เรียกว่าอะไรที่พ่อไปซื้อกันคะ
เอ่อ banana snow นี่ตอนนี้เราอยู่ที่เกา Outdoor Center
ปวดไหม
ปวดเกาเลยเป็นเกามากเลย นี่เนี่ย ที่นี่มีหลายเครื่อง เนี่ยเขาเรียกว่า banana boat จริงๆ banana boat เอ่อ snow นี่นี่เราเล่นอันนี้ snow raft นี่เราจะขึ้น snow raft แบบนี้กันครับ อุ้ยทุกคน ทุกคนหลบก่อนหลบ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 วันนี้นะครับ เราจะขึ้น banana boat นี่ แต่เป็น boat หิมะ เป็น banana หิมะ
กระเป๋า
มีกระเป๋าไหมเอามือใส่กระเป๋าไว้เลยเพราะมันหนาวมาก เอาละครับ ตอนนี้เรากำลังจะต่อต่อเชือกแล้ว
So you have to sit like this.
อ๋อ
Okay. And next person face opposite side.
โอเค โอเค
Okay.
เดี๋ยวเด็กๆนั่งสอง
So one, two, three, four.
ตรงกลาง
โอเค เด็กๆนั่งตรงกลาง เวลานั่งต้องนั่งท่าเดียวกับพี่เขา
Okay, please.
โอเค ขึ้นเลย บิงขึ้นอันนี้ครับ บิง บิงขึ้น นอนลงไป นอนลงไปแบบเมื่อกี้
Oh.
โอเค ถอยไป โอ้ยสลับ บิง บิงหัวมาทางนี้ ใช่ พ่อนั่งหลัง มา แม่หันหลัง แม่หันหลัง อ่าแล้วก็นอนลงไป <laughs> นั่นแหละ เอาแล้วครับ banana boat จะออกแล้ว
Cover your head by
ปิดหมวก ปิดหมวก ทุกคนปิดหมวกไว้ เอาละครับ โอเค let's go ไปแล้ว โอ้ ออกแล้ว
เฮ้ยตูดจะเป็นไรอ่ะ
โอ้ย ตูด ตูดเราอยู่บนหิมะ โอ้ ออกแล้วครับทุกคน โอ้ย มันเบี่ยงแล้ว โอ้ย โอ้ย หน้าเราหนาว โอ้ย หนาวตัวเด็กจับไว้ดิ โอ้ย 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 ข้างหลังมันโดนหิมะ โอ้ย โอ้ย หนาวโอ้ย โอ้ย มันสาย โอ้ย โอ้โอ้ no โอ้ โอ้ ไปแล้วเรือเราออกแล้ว โอ้ ยยังโค้งแล้ว ขาไม้ลอยขาไม้ลอย ใส่ถุงมือก่อน Good good just moment
Okay, you can take some picture over here.
โอเค
Yeah.
โอเคครับทุกคนสนุกมากๆเรามาเที่ยวที่นี่สนุกจริงๆพี่เขาขับรถสนุกมากเดี๋ยวเราจะวิ่งกันต่อเลยนะพร้อมไหม พร้อมนะบิงนอนแบบนี้เลย <laughs> บิงบิงนอนท่านี้เลยเหรอเราจะกอดแน่นๆเลยนะมันจะส่ายซ้ายส่ายขวาโอเค ครั้งแรกเลย เอาละครับเอาละครับ พร้อมนะบิงพร้อมนะไบร์ทตอนนี้มือเราไม่เย็นแล้ว หนูพี่เขาจะออกแล้ว ตอนนี้พี่เขาออกแล้วครับ snowmobile เรากำลังเลื่อนแล้วครับไปแล้วลงเนินแล้วครับโอ้ไปแล้วครับ ดูหน้าบิง โอ้ no no บิงเป็นไร บิงใส่กระเป๋าไว้ เย้โอ้ไบร์ทนอนไปแล้ว ดูขาดูมีแต่รองเท้าไว้อะ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว โอ้มันเจอคลื่นมันกระแทกเลยเมื่อกี้ โอ้ เอาแล้วโอ้ยโอ้ยผ่านต้นไม้แล้วทุกคนมีต้นไม้ด้วยต้นไม้อีกแล้วโอ้โห เอาละครับตรงนี้ลงเนินเลี้ยวโค้งแล้ว ขาไม้ลอยอีกแล้ว บิ๊กเก่งมากบิ๊กโอ้ลมลมมันโดนหน้าพวกเรา โอ้ยทุกคนเห็นตึกด้วยอ่ะเห็นตึกเห็นไหมโอ้ยหมุนแล้วหมุนมันหมุนแล้วหมุน โอ้แล้วเราหมุนหมุน โอ้ โอ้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  บิงนิ่งม บิงดูหน้าบิงครับทุกคนเดี๋ยวดูหน้าทีละคนนะนี่คือหน้าบิง หน้าบิงนิ่งมากดูหน้าไบร์ทนะหน้าไบร์ท หน้าไบร์ทโอ้โห ไบร์ทไหวไหมใกล้จะถึงแล้วใกล้จะถึงแล้วอุ้ยทุกคนถึงแล้วอ่ะหมดรอบแล้วดูหน้าแม่ดิดูหน้าแม่ดูหน้าแม่บ้าง โอ้แม่แม่ไหวไหมเนี่ย
หน้าแม่แข็งไปหมดแล้ว
หน้าโอ้โหแว่นแม่แข็งเลยอ่ะ โอ้หน้าเย็นจริงๆโอ้นี่เขามีทั้งเป็นแบบ banana boat ก็มีนะ โอ้
พ่ออยากนั่งเนี้ย
thank you very good โอ้ ตีมือโอเค โอ้เป็นยังไงบ้างทุกคนน้องบิงนิ่งมากไม่ร้องกรี๊ดเลยอ่ะ เก่งที่สุดส่วนน้องไบร์ทอ่ะหลับตานอนลงไปเลยขาชี้เลยใช่ไหม
แดงเลยอ่ะ
อะไรนะ
หิมะหิมะเข้าหน้า
หิมะเข้าหน้าใช่ตอนที่เรือมันวิ่งหิมะ ดีแล้วแม่ไม่นั่งข้างหลังอ่ะหิมะเยอะมากข้างหลังอ่ะ
ดีแล้วที่ไม่นั่งบานาน่าโบ๊ท
ใช่ถ้า banana boat เราต้องทรงตัวกว่านี้
ปวดแขน
ใช่ thank you
คิวอะไร
โอ้
แม่หนูนอน
บิงบิงชอบไหมพ่อนึกว่าบิงไม่ชอบเพราะเขาอยู่เฉยเขาชิลมากอ่ะเดี๋ยวถ้าใครชอบพวกนี้มาเล่นอีกรอบหนึ่ง
ไอตลอดทางคิดว่าหนูเป็นอะไร
พ่อนึกว่าหนูแบบเศร้าอ่ะแต่หนูอ่ะเก่งหนูไม่กรี๊ดมือก็ไม่ต้องใส่ถุงมือ แล้วไม่ต้องจับเชือกอีกต่างหากแม่ ตอนเขาแหกโค้งเขาก็นั่งเฉย
สนุกอ่ะ
สนุกไหมไบร์ทไบร์ทชอบไหมลูกวันนี้วันนี้สนุกทั้งวันเลยเนาะเราได้เล่นหลายอย่างเลยไบร์ทชอบอันไหน
ชอบทุกอัน
เข้าเต็นท์ก็ชอบทุกอันเลยเนาะไปงั้นเดี๋ยวพ่อแบงค์พาไปเซเว่นไม่กิฟไม่กิฟชอบไหมครับ
แม่ชอบ
แม่ชอบอันไหนไม่ชอบเล่นหรือชอบทำอะไร
เล่นกระดานลื่น
เหรอก็แม่เล่นเก่งสุดเลยอ่ะ แม่แบบแรงกว่าใครแล้วก็ไม่คว่ำไม่แหกโค้งเลย
มันเป็นการเล่นที่ไม่เจ็บอะ แล้วก็ไม่ร้อนไม่เหนื่อย
ใช่ ใช่บิงอ่ะแล้วบิงชอบไหมครับบิงชอบอันไหนที่สุด
ชอบพ่อ
อ๋อบิงชอบใจพ่อ ขอบคุณนะบิงบิงทำให้พ่อแบบมีกำลังใจอีกแล้ว